สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ ขึ้นแล้วนะคะโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะลุงเต่าลุงพล
โอ้นางบอกเลย เกย
ป้ายของ
ปลาข้าวตอเด้อ
ค่ะแม่สาคร
แก้กาแฟเฮา แก้กาแฟฮ้อนเฮาเด้อ นี่เรานี่เต็มไปแล้วเหรอเต็มมันคือก้อนเพราะว่าอันนี้คือหลังแต่ว่าเต็มเสียไปก็ดีแล้วเราตัวเช้าเนาะ
เออ
กาแฟ ตั้งตัวตั้งหางงาน
ที่เรากับป้ายเมื่อกี้นะป้ายของคุณยูโรเมื่อกี้
เรียกหูตัวหู ปลาด้วยค่ะพี่
ป้ายไม่ห้ามล้าง เอาติ๊กเกอร์น้ำเดียวนี่บอกเรื่องนั้นเรื่องของคุณยูโร
ห้อยได้เลยห้อยตัวแล้ว
ห่อนี่บอก
แม่
ป่ามันอยู่ดอนล้างถ้วยดอนกระต้าล้างถ้วยนะ ถ้าไปโจมมันถ้าไปยกเอากาแฟเอามาบอก นี่นี่นี่ในกระต้านี่กระต้าเขียวพี่ กระต้าเขียวนะแม่โอ้ล้างนี่
ที่เลิกคุณนาย
กระต้าเขียว
ตาเขียวเขียวตาเขียว
กระต้าเขียวกระต้าน้ำเงิน
ไปที่ออฟฟิศก่อน เป็นของพระ
เรามาทำ ถ้าไม่เปลี่ยนก่อน
มันน้อย เรียนหาหมูมดเลยไม่ได้คุ้มค่อยเลย
ตามันมีตา ตามันมีตา
เอาเอา
เขาก็เปิดซ้ำนั้นละเฮ้ย เปิดซ้ำนั้น
เฮ้ยนี่มันก็ค่ายนั้นมีท่านรอมาร้อนสินะ
วางนั้นอยู่ตรงนั้นก็ได้ในการเลยนะมอมอ
เก็บมาฮะ ผมว่า
ไปเก็บเอามดก็บอกไว้นะ ต้นมีหลังหื่นค่ะ
เก็บมาวรตัดเก็บวันนี้
ทาง
ปิดเชนี้แล้วปิดเชนี้ได้เดี๋ยวมันจะ โอ้ปิดเลย นี่แล้วก็แล้วล่ะ ล้างเลยล้างเลย
ดีค่ะ
เป็นโต๊ะติ่ง มัดแล้วเสนี
ต้องใช้ผล
มัดอัน กินจะนี่เลย
ยัง
มัดแล้วเสนีโต๊ะ
ก็เลยคิดว่าขาเสือเสือยังไม่ลงมาก็เลยว่าใส่
เสือมัน
แอบใส่ แอบใส่พี่นะ
ตอนนี้เรามาตั้งแต่ที่สามโมง
ตีสองครึ่ง ค่อยมีได้ที่สอง
ทำก็ต้อง
ที่สองครึ่งเหมือนจะลงมาค่อยตื่นค่อยลงมาตีสองครึ่ง
จะไม่ได้นอนเลย
ไม่แล้วเจ้าทำก็ต้มเสร็จแล้วยัง
นึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่อยมา
โอ้โหเสียงคำเทศ
แอนยาหมดเลย
ล้างหม้อของข่อยไงต้มกาแฟ
เอาหม้อนี้ต้มเหรอ
เออหม้อมาจากบ้าน
รู้แล้วเอาหม้อต้มต้มแล้วไม่มีน้ำต้ม
ไม่ไม่ไม่เอาหม้อต้มเลย พอดีว่ามันไม่มีใคร
อีกประมาณสี่โมงไปกินได้ไหม
ได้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 กินได้ เดี๋ยวต้มน้ำก่อนแป๊บนึงนะ
ป้าไทยบ้านอยู่นี่ อยู่นี่
เดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้มัดถุงขยะเลย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปก่อน
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลปี๊บบอก
เออสิ มีอยู่บ่คือไม่เห็น
ถุงเหลืองมันไม่เว้นหรอ
ไม่แม้เลย อันนั้น ใช้โป๊ะ
เออใส่โป๊ะเคืองมันนี้เขาซื้อเคืองมาแต่มัน
ไม่มี นึกว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอก เขาซื้อมาตั้งแต่วันที่มันคนละวัน ที่เขาซื้อมาแรกๆ ไม่มีไม่มีไม่มีเสียงใจขาดว่าไม่มีน้ำตาลปี๊บ
เขาไม่ได้ซื้อมา
ไม่มีเรื่องในกระปุก น้ำตาลกรดมีน้ำตาลทรายมีแต่น้ำตาลปี๊บ
คนสวยๆ มันไม่สวยเลย มันต้อง
มันต้องถ่ายแบบมุม
ไม่ได้
จนตัวนั้นจะสุกและ ถ้าไม่เอาถ่านใส่ก็ไม่ยอมขึ้น
เราก็จะตำมันนี้ให้
ตำใส่แกง
หาแล้วไม่มี ไม่มี ไม่มี หาในถังก็ไม่ไม่มี ไม่มี เขาย่าไม่ได้ขนใส่ย่าขนใส่แต่ถุงกลาง มันมีอยู่ถุงเดียวที่หนูซื้อตอนนู้นนู้น
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาทำกับข้าวกันนะคะ
ได้จดรายการให้เขาไหม มาต้องการ มาแต่บ้าน
ฮะ
กระเป๋าใหม่แอดอีเอามาฝากนะคะ
ให้เขาแล้ว
เยี่ยมพร
ได้จดรายการให้ไหม
วันนี้ได้กระเป๋าใหม่แล้วนะคะได้เปลี่ยนกระเป๋าใหม่แล้ว
โอ้ยป้าไอ้ที่แอนโทรมาถามหนูว่าว่าเครื่องก๋วยเตี๋ยวมีอะไรมั่งอะนะที่หนูตั้งให้หนูกินไปนะ
ขอบคุณมากนะคะมีเสียงไหมเนาะ มีเสียงไหมเนาะ
หนูก็บอกว่า
ลองใส่ไมค์ดูสิ
<coughs> มารู้
เรามีแค่สองอันนี้แหละ
ใช่
ลองใส่ไมค์ดูนะคะว่ามัน
ที่เรา
แต่ที่เมื่อวานเนี่ย
ได้เสียงไหม
นู่นเขาซื้อชุดที่นู่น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 เป็นเส้นเป็นอะไรนู่นมา
มันมีปัญหา มีปัญหาคือมัน
แต่วันแรกที่เขาไปสกล
ไลฟ์แล้วไม่มีเสียงไง
เดี๋ยวนะ
กดหนึ่งด้วยนะคะ มีเสียงหรือเปล่านะคะ
โน่นมีนี่ตัง มี
มีเสียงหรือเปล่า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ